อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อ Waehama นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านกะนีน้ำปั่นไข่มุกนะครับผมแก้วละ15 บาทเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาไม่มีเราแถวนี้มีแต่นักเรียนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะมี เมนูอะไรบ้างแล้วก็ข้างในร้านไม่ได้ขายแค่น้ำปั่นอย่างเดียวนะฮะก็จะขายไอศครีมไปด้วยถ้าใครชอบไอศครีมก็ น่าจะกินได้นะกินน้ำปั่นเสร็จก็กินไอศครีมต่อนะครับผมไป นี่เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับผมดูข้างหลังฮะร้านเราก็มีเพื่อนเหมือนเดิมฮะ มึงไปไหนมาเมื่อกี้มึงช้าชิบหายเลย อ้าวสัตว์ไม่คุยกูด้วยอ่ะอยากกินอะไรสั่งเลย
ได้เลย
ให้มันมาดูในร้านดีกว่านะ นี่ ก็จะเป็นน้ำปั่น15 บาทนะฮะถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเกินราคามากๆอันนี้แบบ น้ำปั่นดูแก้วดูแก้ว แก้วไม่ใช่เล็กๆนะครับผม กินอะไรไปได้กินอะไร
โกโก้ฮะ
โกโก้ อ่ะน้องกินอะไรครับ
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่ จัดไป กับโกโก้หนึ่งบลูเบอรี่ หนึ่ง
ใส่มุกไหม
ใส่มาเลยเดี๋ยวผมเอาน้ำองุ่นนะ ตอนนี้นะเราก็ได้สั่ง เรียบร้อยก็จะมีน้ำองุ่น ของกูเองนะฮะก็ใช้ใส่ ไข่มุกแล้วก็ใส่ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ใส่วุ้นแล้วก็จะมีโกโก้ใส่วุ้น แล้วก็จะมีบลูเบอรี่ใส่ไข่มุกไอ้เหี้ยยากยิ่งไปเลยนี่ข้างในร้านนะ แล้วก็จะมีโต๊ะเอาไว้แบบ สำหรับ ลูกค้าที่อยากรอสำหรับไว้รออย่างเดียวนะยังไม่เปิดร้านอย่างเป็นทางการนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นหลังโควิดข้างหลังงูเห็นอะไรไหมฮะก็จะมีไอศครีมนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลองกินไหมไอศครีมเนี่ย น่าจะทันถ้าทันเราจะกินนะฮะถ้าไม่ทันเราก็กลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแม่ค้าเขาทำน้ำปั่นกันนะฮะไปก็บอกว่าเมนูที่คนเขาชอบสั่งมากที่สุดนะฮะก็จะมีโกโก้โอริโอสตรอเบอรี่และปีโป้นะฮะสามารถมาลองได้นะครับผมมา โอเคนะครับผมก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใกล้หมดแล้วถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเป็นไงบ้างครับเพื่อน
คุ้มมากเลยครับ มาลองได้
มาลองได้ครับการนี้น้ำปั่นอยู่แถวยี่งอนะครับผมแก้วละ15 บาทใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะ
มีหลายรสชาติ
รสชาติกลมกล่อมมาก ตรงๆเลยอันนี้เป็นโกโก้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ผมกินประจำผมก็เลยสั่งเป็นน้ำองุ่นนะครับผม โอเคนะฮะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงก็ต้องขออภัยไม่มีอะไร
ขอบคุณ ตัวใหญ่ใจดี ใช่ไหม ตัวใหญ่ใช่ไหมหรือว่าผู้ใหญ่
เอาที่มึงสบายใจที่จะเลือกกับเพื่อน ผมได้หมดอะครับ
โอเค
โอเคครับผม
เลี้ยงน้ำปั่นนะฮะ15
คลิปนี้
บาท
<laughs> เดี๋ยวไว้รอบหน้าวันก่อนหนูก็เลี้ยงเยอะแล้วนะครับผมรอบหน้า
รู้ไว้นะ15 บาทย้ำ
เจ้า
15 บาท
จำแล้วถึงแล้ว15 บาทร้านกะนีน้ำปั่นนะฮะผมเฮ้พูดมากแล้วไอชิบหาย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปผมนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามในช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่ง ไม่ต้องติ๊งๆแล้วเดี๋ยวลอกอื่นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปผมลงทุกสัปดาห์นะครับผมถ้าขยันก็อาจจะสัปดาห์ละ2คลิปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสลามอะลัยกุมวะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วก็ขอขอบคุณร้านกานีน้ำปั่นนะจ๊ะ